สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งฮะเป็น รถยนต์ขนาด D segment ซึ่งผมเนี่ยเคยเกือบจะไปจับจองแล้วฮะ ก็ไปดูที่ศูนย์ปรากฏว่ามันยังไม่เปิดตัว แล้วด้วยความที่ใจร้อนครับ ใจเร็วด่วนได้ ก็เลยไปจัดเจ้า e-card มาก่อนครับ แล้ววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดู Honda Accord 1.5 Turbo EL จริงๆมันเปิดตัวไปประมาณสักเกือบ2 ปีแล้วแหละฮะ แต่ทีเนี้ย Model Year ของปี 2021 เนี่ย มีการปรับออปชันที่ให้มา จริงๆผมว่าคนที่จัดเจ้า Accord 1.5 Turbo ไปก่อนนี่อาจจะมีแอบแอบงอน Honda เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาได้จัดออปชันเพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรเลยฮะ แต่ราคานั้นเพิ่มเข้ามาแค่ 20,000 บาทครับ แล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่ Honda หัวหินครับ ที่เห็นด้านหลังผมอะฮะก็คือ All New Honda Civic Generation 21 ครับ ที่เรามารีวิวแล้วก็ทดลองขับกันไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู Honda Accord 1.5 Turbo EL ว่า Model Year 2021 ให้อะไรมาใหม่ แล้วคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ
หลังจากที่ได้มีหลายคนบ่นนะฮะในเรื่องของตัว 1.5 Turbo ว่าออปชันนั้นน้อยเหลือเกินครับ และในตอนนี้ครับสำหรับตัว Model Year 2021 ทาง Honda ก็ได้ใจดีนะครับ เพิ่มออปชันมาให้สำหรับตัว 1.5 Turbo เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวมาดูที่ดีไซน์ของกันชนหน้ากันก่อนครับ นี่ครับในส่วนของกันชนหน้าก็จะดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็จะดูวัยรุ่นขึ้นกว่าในเจเนอเรชันที่แล้วนะครับ ในส่วนของโคมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED เนี่ยฮะมาดูเลยแล้วก็ด้านล่างจะเป็น ไฟ daytime running light ครับแล้วก็ส่วนด้านบนที่เห็นตรงนี้ครับก็คือ ไฟเลี้ยวฮะก็จะเป็นแบบกระพริบนะครับ ยังไม่ใช่แบบ sequential นี่ครับแล้วก็ดูด้านล่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ Honda Sensing ครับ ซึ่งในตัว 1.5 Turbo เนี่ยตอนเปิดตัวมาเนี่ยยังไม่ได้ แต่ตอนนี้ฮะ Honda จัดมาให้แล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าจะเป็นแบบ gloss black เป็นแบบ piano black นะครับ ด้านในตรงนี้ฮะก็จะเป็นช่องดักลม เป็นแบบหกเหลี่ยมครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Honda ใหญ่ๆ แบบนี้เลย แล้วก็มาดูตรงนี้สักนิดครับ นี่ครับไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเนี่ยปกติในรุ่นที่แล้วนะฮะเราจะต้องขอเป็นของแถม หรืออาจจะต้องไปติดมาจากข้างนอก แต่ตอนนี้ครับนี่เราได้มาแล้วฮะ นี่เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED
แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าด้านล่างนี่ครับนี่ไม่ได้เป็นตัวแต่งนะครับคือให้มาเป็นแบบนี้เลยเป็นดีไซน์แบบนี้เลย ดีไซน์ด้านข้างดีฮะ ไม่เหมือนรถซีดานไหมฮะคล้ายๆกับAudi คล้ายๆกับ Audi A7 นะฮะที่ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นท้ายลาดแบบ Sportback นะครับเดี๋ยวมาดูที่ในส่วนของยาง ที่ให้มาครับเป็น ซีรีส์ 225/50 R17 ครับ ก็จะเป็นนี่ฮะแม็กตรงนี้จะเป็นสีเทาครับแล้วก็หน้ากลึงเงาแบบนี้ครับ ในส่วนของเบรกก็จะให้เป็นดิสเบรกมาทั้ง4ล้อครับ แล้วก็ดูตรงนี้ฮะ shoulder line ลากยาวผ่านมาผ่านมือจับประตูมาจนถึงด้านหลัง ก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวครับ ในส่วนของกระจกมองข้างครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ซูมตรงนี้ฮะเป็น Honda Lane Watch ครับพอเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยกล้องก็จะติดขึ้นมาครับนี่ฮะตรงนี้จะเป็น Honda Lane Watch ก็จะช่วยในการสังเกตนะครับเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายว่า มีรถมาทางด้านซ้ายไหมในส่วนของมือจับประตูครับด้านบนจะเป็นแบบโครเมียมเงาอย่างเงี้ยฮะครึ่งหนึ่งแล้วก็ขีดๆตรงนี้ฮะก็คือ Keyless Go ครับคือเป็นการสัมผัสโดยที่ไม่ต้องกดที่กุญแจในการเปิด ล็อกและปลดล็อกครับแล้วก็ดูด้านล่างครับ ตรงชิ้น side skirt ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แถบโครเมียมครับลากยาวขึ้นมาเป็นดีไซน์แถบขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ถังน้ำมันนะครับ ด้านหลังครับก็ให้มาเป็นยางขนาดเดียวกับด้านหน้านะครับก็คือเป็นล้ออลลอย 17 นิ้ว ยางที่แถมให้มาเป็น มิชลินไพมาซีนะครับ3คือยี่ห้อนี้คือมั่นใจได้เลยครับ ใบปัดน้ำฝนนะฮะแล้วก็จะมีที่ฉีดน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงเนี่ยตรงใต้ฝากระโปรงตรงนี้ครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น กล้องในการกะระยะนะครับเหมือนเป็นเซ็นเซอร์ครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากๆแล้วก็ใน รถยนต์หลายๆแบรนด์ที่ยังไม่ได้ใช้มานะแต่ว่า Honda เขาทำดีก็คือในส่วนของเนี่ยครับ ที่มันเป็นรอยต่อระหว่างหลังคา กับเนี่ยขอบตรงนี้ฮะก็คือว่าเราจะเห็นปกติถ้ารถเป็นสีขาวใช่ไหมครับมันจะเห็นชัดมากว่าจะเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยลากผ่านมาซึ่งในเบนซ์ใน BM ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะฮะแต่ว่าทีเนี้ยทาง Honda เนี่ยเขาใช้เหมือนเป็นการเชื่อมนะครับเป็นเลเซอร์จนแบบติดกันจนมันแทบจะไม่เหลือช่องว่างเหมือนกับแทบจะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วอะฮะ แล้วก็
เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับเป็นแบบ shark fin ก็จะช่วยเพิ่มความสปอร์ตความโฉบเฉี่ยว เป็นยังไงบ้างครับโดยรวมเนี่ยตรงนี้ฮะก็จะเป็นชิ้นโครเมียมลากยาวก็ให้อารมณ์แบบ รถของผู้บริหารเพิ่มความหรูหราเพิ่มความ luxury ฮะ แต่เดี๋ยว ใน EP ถัดไปเนี่ยค่อยมาดูว่าในส่วนของสมรรถนะเป็นยังไงในส่วนของการขับขี่เป็นยังไง ครับ ช่วงล่างครับด้านหน้าจะเป็น MacPherson strut อิสระพร้อมเหล็กกันโคลงครับ ด้านหลังก็จะเป็น multi-link อิสระพร้อมเหล็กกันโคลงครับ มาดูที่ด้านหลังกันก่อนครับมาดูที่โคมไฟท้ายครับด้านบนจะเป็น LED ลายไกด์แบบนี้ฮะ ส่วนไฟเลี้ยวและไฟถอยนะครับจะยังเป็นแบบฮาโลเจนซึ่งผมคิดว่าถ้าตรงเนี้ย เติมให้เป็น LED ทั้งหมดอะผมว่าจะดูดีแล้วก็จะดูสวยมากๆเลยฮะก็จะเห็นในพี่ๆในกลุ่มนะครับเขาก็ไปเปลี่ยนมาก็ดูสวยดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกอีกดวงนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับจะเป็นท่อไอเสียแบบคู่ แล้วก็ให้มาแบบเป็นท่อไอเสียจริงๆด้วยนะฮะไม่ได้เป็นท่อแบบท่อหลอก ในตัว 1.5 Turbo จะยังไม่ได้ให้เซ็นเซอร์มานะครับ เดี๋ยวมาดูที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ครับ ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับ โอเค ที่เก็บของด้านหลังค่อนข้างกว้างถึงกว้างมากเลยครับ มาดู เปิดมาก็จะเป็น ให้มาเป็นชุดซ่อมยางนะครับจะยังไม่ใช่เป็น แบบ ยางอะไหล่แต่ก็โดยรวมๆก็ถือว่าดีครับ แล้วก็มีการเก็บงานในเรื่องของ พื้นที่ที่ต้องซ่อนสายตาเนี่ยตรงนี้ครับก็เป็นวัสดุที่ดีครับมีซีลมียาง ก็โดยรวมก็ถือว่า คุ้มค่ากับราคาครับ แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ที่สำคัญครับนี่ ขาดไม่ได้เลยนี่ มีกล้องมองหลังให้มาด้วยครับ และรุ่นนี้ฮะก็ได้เปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น EL นะครับเปิดตัวที่ราคา 1,499,000 บาทครับจากตอนแรกเนี่ยเปิดตัวมาในราคา 1,475,000 บาทครับในส่วนของมิติตัวรถ ใน Honda Accord Gen ที่ 10 จะมีมิติตัวรถที่สั้นลงกว่าใน Gen ที่ 9 เล็กน้อยนะครับ
สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ ขนาด 1.5 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดที่ 190 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที ก็เข้ามาดูกันต่อที่ด้านในครับ ถ้าเป็น ผู้ใหญ่ที่ใช้นะครับ ก็อาจจะต้องก้มนิดนึงด้วยดีไซน์ที่เขาให้ทรงมาที่ดูค่อนข้างที่จะสปอร์ต คืออาจจะไม่ได้ให้ความสะดวกสบายขนาดนั้นครับ แต่ก็เพื่อความสวยเพื่อความหล่อฮะ ก็ ยอมรับได้ครับ เข้ามาดูที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับ พวงมาลัยให้มาเป็นหนังนะครับ หนังแต่อาจจะไม่ได้รู้สึกนุ่มมากแต่กระชับมือดีครับ เนี่ยพอสัมผัสแล้วก็รู้สึกแบบ โอเคฮะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆครับ มีเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลง แล้วก็เนี่ยฮะเพิ่มมีแบบนี้ด้วยฮะ ให้กดเป็นเลื่อนๆขึ้นแบบนี้ครับ แล้วนี้ก็จะเป็นปุ่ม home ปุ่มรับสายวางสาย แล้วก็ แบบ คำสั่งเสียงนะครับ แล้วก็ด้านขวาครับก็จะเลือกเมนู แล้วก็เป็นการปรับ cruise control เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้ว เนี่ยฮะที่เห็นตรงมือนี้ก็จะเป็น paddle shift ครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนนะฮะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ ที่เราเห็นดีไซน์ด้านนอกใช่ไหมครับ ก็จะค่อนข้างดูวัยรุ่นดูสปอร์ต แต่พอเข้ามาด้านในครับ สิ่งที่บ่งบอกความเป็นรถผู้บริหารอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือดีไซน์ของเบาะแล้วก็พนักพิงอะครับ ที่รู้สึกว่านั่งแล้วก็ สบายนะครับ นั่งสบาย แล้วก็สีของเบาะครับ จะเป็นแบบสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ฮะที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นรูๆอย่างเงี้ย ก็ช่วยในการระบายความร้อนครับเผื่อบางทีว่าเราต้องจอดตากแดดอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราแบบไม่รู้สึกร้อนมากนัก แล้วก็ตรงนี้ฮะ ดูใหญ่ไหมครับ ในส่วนของ ที่วางแขนน่ะ ตรงนี้ครับเปิดขึ้นมาที่เก็บของตัวนี้วางพวก เศษเหรียญได้ วางกุญแจได้เนี่ยครับ แล้วก็ข้างในค่อนข้างกว้างเลย มี USB มาให้ด้วยครับ แล้วก็สัมผัสดีนะครับ เนี่ยเป็น วัสดุที่ดีทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกึ่งบุนุ่มอะครับ ผมว่า ให้มาดีจริงนะ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกกว้าง จนรู้สึกว่ากว้างกว่าใน E-Class ซะด้วยซ้ำครับ แล้วในส่วนของเกียร์ ก็จะไม่ใช่แบบขั้นบันไดนะครับ ก็คือสามารถเลื่อนลงมาตรงๆเลยจาก P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ครับ เนี่ยครับหัวเกียร์คือจับกระชับมือ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่หรือมันเทอะทะเลยนะครับ แล้วก็จะมี โหมดการขับขี่ให้เลือกก็คือ Sport Eco แล้วตรงนี้ก็ให้มาเป็น Auto Brake Hold นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า
ในส่วนตรงนี้ก็จะวางแก้วได้2แก้วครับแล้วก็จะมีเขี้ยวล็อกแบบนี้เลย นี่ฮะ โอเคนะครับในส่วนของผิวสัมผัสตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกอะฮะแต่ก็ดีครับที่ว่าโดนแล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือฮะ แล้วก็ดูของการประกอบหน่อยครับเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเลยฮะ การประกอบ ของ Honda เขาดูแน่นหนาดูดีทีเดียวเนี่ยผมโยกขนาดนี้จนรถนี่โยกเลยแต่ก็ยังไม่ขยับครับ แล้วก็ตรงนี้ครับปุ่มปรับแอร์จะเป็นแอร์อิสระนะครับ2โซน เนี่ยครับ จะมีเสียงกิ๊ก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 อย่างเงี้ยฮะก็คือเป็นความรู้สึก ที่ผมว่าให้มาดีฮะให้มาดี ดีมากเลยครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างครับนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ ตัว 1.5 Turbo EL ให้เพิ่มมานั่นก็คือที่ชาร์จแบบ Wireless Charging นะครับเนี่ยฮะพอเราเอาโทรศัพท์ไปวางเนี่ยมันก็จะชาร์จได้แล้วฮะอาจจะไม่เร็วมากครับแต่โดยรวมๆก็ถือว่าใช้ได้ครับ เนี่ยครับแล้วก็นี่มีที่ปิดอย่างเงี้ยกดขึ้นมาก็จะเป็นแบบเหมือนมันค่อยๆ slow นะฮะ โอเคส่วนของแผงคอนโซลด้านบนนะครับจะเป็นให้มาแบบเป็นพลาสติกแต่ก็ จะออกกึ่งนุ่มนะฮะเนี่ยฟังเสียงเคาะก็คือโอเคฮะให้มาดีในตัว 1.499 ล้านบาทแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Start Stop นะฮะอยู่ทางด้านขวามือ ก็เปิดประตูออกมาครับก็ค่อนข้างเปิดออกมาได้กว้างเลยฮะเข้าออกง่ายตรงนี้ก็จะเป็นลำโพง tweeter แล้วก็นี่ฮะที่ปรับเบาะจะมี Memory Seat 2ตำแหน่งคือถ้าเกิดว่าเราใช้ รถนะฮะคือไม่ได้ใช้รถคนเดียวเนี่ยหรือพอเราขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้ง่ายฮะพอขึ้นมากดปุ๊บมันก็จะสามารถจัดตำแหน่งของเบาะเนี่ยให้เลยอัตโนมัติครับแล้วก็จะมี เนี่ยครับที่ปรับกระจกซ้ายขวา แล้วก็มีปุ่ม ปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถตรงนี้กระจกทั้ง4บานนะครับก็จะเป็นออโต้เลย one touch ในครั้งเดียวด้านล่างก็จะมีที่เปิดฝากระโปรงครับ แล้วก็เป็นลำโพงแล้วก็เป็นช่องเก็บของนะฮะ ซึ่งก็ ค่อนข้างเล็กไปสักนิดนะฮะก็อาจจะวางเป็นขวดน้ำที่มันแบบขวดเล็กๆนะฮะถึงจะวางได้
ไหนๆก็ดีไซน์มาให้สปอร์ตแล้วฮะจริงๆด้านล่างเนี่ยก็อยากจะให้ได้เป็น คันเร่งแล้วก็แป้นเบรกแบบสปอร์ตด้วยครับ
มาลองนั่งกันต่อที่นั่งตอนหลังครับ เข้ามา
ก็โอเคนะครับสำหรับที่ลองนั่งอะฮะก็คือกว้างมาจนถึงเข่าตรงนี้เลยครับ สัมผัสเบาะ ผมว่ามัน โอเคเลยนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นหนังแท้ไหมแต่สัมผัสคือ โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของ legroom ดูเลยครับ legroom ค่อนข้างกว้างเลยฮะคือเหมาะสมที่จะเป็นรถของผู้บริหารฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะจะมี เก็บ เอกสารเก็บอะไรนิดหน่อยก็ให้มาดีนะครับไม่ได้ดูแบบก๊องแก๊งสัมผัสโดยรวมโอเค แล้วก็ในส่วนของด้านบน ก็จะให้มายังไม่ถึงกับกึ่งนุ่มประมาณนั้นนะฮะ แต่ก็ให้มาโอเคจะเป็นสีเบจนะครับ ในส่วนของตรงกลาง ผมลองนั่งตรงกลางมั่งตรงกลางก็จะเกือบชนนะฮะอาจจะต้องเป็นเด็กหรือเป็นผู้หญิงนะฮะคุณผู้หญิงที่แบบตัวเล็กๆหน่อยก็ตรงนี้ก็จะนั่งสบายครับซึ่งผมมองว่า1 2 3เนี่ยด้านหลังเนี่ยนั่ง3คนได้สบายๆเลย นี่และที่สำคัญฮะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ช่องแอร์ทางตอนหลังครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศ ค่อนข้างร้อนเพราะฉะนั้นแอร์ตอนหลังเนี่ยจำเป็นอย่างมากครับแล้วก็จะมีช่องเสียบเป็น USB ครับให้มาทั้ง2ช่อง โอเคนะคือแบบ นั่งสบาย แล้วก็ตรงนี้ฮะก็จะมีไฟส่องแล้วก็ที่โหนจับอย่างนี้ฮะก็จะเป็นแบบพับด้วยไม่ต้องยื่นๆออกมาเผื่อบางทีเราเข้ามาแล้วแบบเอ้ยหัวเราไปชนอย่างเงี้ยฮะ ครับแล้วก็ดู ที่วางแขนสักนิดนึง ในส่วนของ ที่วางแขน เป็นยังไง ก็ใหญ่ดีนะครับค่อนข้างใหญ่เลยแต่ว่าเอ๊ะมันไม่ล็อกไม่ได้นะครับก็คือวางก็คือเปิดมาสุดแบบนี้เลย เดี๋ยวดูที่วางแก้วหน่อยนี่ฮะก็จะมีที่วางแก้ว ให้มาดีนะครับแต่ว่ายังไม่มีเขี้ยวล็อก แต่ว่าปกติของถ้าเป็นของ Camry หรือของ E-Class นะฮะมันจะเป็นแบบเปิดกว้างมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ฮะจะเป็น ที่สำหรับเปิดที่จะ เหมือนเราจะเอื้อมมือไปที่จะแบบเก็บสัมภาระทางด้านหลังนะครับหรือหยิบสัมภาระทางด้านหลังมา ผิวสัมผัสก็ โอเคครับนิ่มมือดีแล้วก็ในส่วนของพนักพิงครับก็จะมีพนักพิงมาให้ถึง3ตำแหน่งครับ แล้วก็จะมีเป็น ISOFIX ไหมฮะ ยังไม่ใช่แบบ ISOFIX นะครับ ก็จะเป็นแบบ belt ธรรมดาแต่ก็ใช้ได้ครับ มันก็จะมีพวก car seat ที่มันต่อโดยที่ไม่ต้องใช้ ISOFIX ครับ ในส่วนของ นี่อีกอย่างหนึ่งเลยฮะที่ Honda Accord 1.5 Turbo ได้เพิ่มมานั่นก็คือ โอ้โห นี่ครับ ม่านผู้โดยสารทางตอนหลัง คือทีเนี้ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่ว่า อารมณ์แบบผู้บริหารแหละคือเราอยากขับรถไปไหนมาไหนโดยที่แบบให้อารมณ์แบบ private มากยิ่งขึ้นครับนี่ก็จะมีม่านให้เพิ่มมาเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม เปิดประตูนะครับให้มาเป็นสัมผัสก็โอเคฮะดีแล้วก็มีล็อกรถมีรถกระจกเป็นแบบ one touch มีช่องวางแก้วไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็พอวางได้ ตรงนี้ก็จะเป็นให้มาเป็นหนังนะครับบุนุ่มให้มาดีเลยแหละแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบชิ้นส่วนเป็นแบบ PVC นะฮะ ก็ถ้าปรับเปลี่ยนเป็นหนังทั้งชิ้นเลยเนี่ยก็จะ ดีมากๆครับ โอเคเนาะ
แล้วผมครับก็พยายามไล่ดูความเรียบร้อยในส่วนของชิ้นงานในส่วนของการประกอบในส่วนของรอยเชื่อมต่างๆครับก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ครับหลังจากที่ได้ไปดูรีวิวไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในกันแล้วฮะเดี๋ยวทีนี้ฮะผมจะอยากถามพี่จอยสักนิดนึงว่าหลังจากที่ใช้งานไปแล้วอ่ะ 10,000 โล 20,000 โลเวลาที่เราจะเข้ามา service อ่ะจะมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างครับ
สำหรับรถยนต์ Accord นะคะ ก็คือเข้าเช็คระยะในรอบ 10,000 กิโลเมตรนะคะ ก็คือ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทค่ะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็ในรอบ 20,000 กิโลเมตรค่ะ ประมาณ 2,500 บาทเช่นกันค่ะ
ครับก็น่าคิดเลยใช่ไหมล่ะครับว่ารถยนต์ขนาด B segment ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปใช้ เป็นรถยุโรปค่าใช้จ่าย service แต่ละครั้งก็ตกเป็นหมื่นถึง 15,000แต่ถ้าวันนี้เราใช้รถญี่ปุ่นที่เป็น ให้ option มาระดับรถยุโรปแล้วค่าใช้จ่ายค่า maintenance หลังการขายซึ่งถูกมากๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ช่องทางการติดต่อถ้าหากว่าจะดูรถไม่ว่าจะเป็น All New Honda Civic หรือ Honda Accord Honda City เดี๋ยวให้พี่จอยบอกช่องทางการติดต่อหน่อยครับว่าถ้าอยากจะซื้อรถเนี่ยคือติดต่อพี่จอยได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คือถ้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อ หรือโทรหาจอยค่ะ ได้เบอร์ 0983935956 นะคะ หรือ Facebook ธัญรัตน์อินสุขค่ะ แล้วก็ ID Line นะคะ jaja.2535 ค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณพี่จอยมากครับที่ให้การดูแลและก็ต้อนรับนะครับเดี๋ยวสำหรับ EP หน้าแล้วเราจะไปรีวิวรถคันไหนนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Honda Accord เดี๋ยวไว้ EP หน้าฮะก็จะพามาดู Honda City นะครับ ว่าเป็นยังไง โอเควันนี้ ก็มีประมาณนี้ฮะ นี่คุณเดี๋ยวมาแวะนี่สักนิดนึง
อะไรคะ
Civic เป็นไง ดูดิ
อ๋อ
Civic อันนี้สปอร์ตนะ
อ่าฮะ
นี่แล้วตัวนี้ก็เป็น Honda City ไปที่ Civic ก่อน Civic เป็นไง ดูโฉบเฉี่ยวนะพอเห็นตัวจริงอ่ะคือแบบมันดูดีขึ้นอ่ะ
ใช่
ไป กลับกันวันเนี้ย
<laughs>